ว ล้อตัวใหม่ล่าสุดก็คือเป็นตัว Crv G ห้า ขอบ สิบแปด แล้วก็เป็นตัวท็อปตัว Minor Change ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งครับผม แบบนี้สเปคตรงรุ่นเลยนะครับผม อ่า นะฮะ ติดตั้งในรถ Crv ก่อน Minor Change นะครับ เมื่อกี้ล้อที่เขาถอดไปถ่ายไว้ไม่ทันก็คือเก็บไปแล้ว เป็นตัวก่อน Minor Change ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่กว่า นะครับ ร้านเราก็จะมีจำหน่ายล้อเดิม ล้อแท้แบบนี้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ ที่มีอยู่ในประเทศไทย และก็เช่นเดิมครับผมต่างจังหวัด เราก็จัดส่งให้ด้วยนะครับ นะฮะต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้เพียงแต่ท่านโทรมาคุยกับเราก่อนนะครับ เราเราจะส่งรูปล้อให้ท่านดูก่อน ที่ท่านจะโอนเงินนะครับ สำหรับล้อเทิร์นก็สามารถส่งกลับมาได้เช่นเดียวกันนะครับผมถ้าไม่สะดวกมานะครับ เราก็มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยครับผม ร้านเราจะหยุดแค่วันพุธนะครับ นะฮะสนใจล้อ Crv Accord Honda อะไรพวกนี้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ